สวัสดีครับ ผมก่อยนะครับ จะพามาดูผลงานของปุ๋ยใบหยก เป็นไงครับ ตรงนี้หว่านใบหยกล้วนๆนะครับ เขียว สวยงามครับ จับหน้ากล้องกันดูนะครับ มาดูผลงานของปุ๋ยใบหยกนะครับ นี่ครับกระสอบยังอยู่นะครับ ผมใช้มางวดที่สามแล้วครับ งวดนี้ใส่ข้าวปทุมนะครับ เขียวนะครับ ฝนตกมาให้เลยเขียวอีกครับ ตอนนี้ตากแห้งอยู่ครับ แตกกอครับ ดูครับ ราก โคนข้าวจะออกขาวเลยนะครับ รากข้าวจะเดินดี แตกกอ แตกกอแน่นเลยครับ หมักเทนเดอร์ แล้วหว่านปุ๋ย ใบหยกนะครับใบหยกล้วนๆครับ ดูนะครับเขียว สวยงามครับ ใบตั้งต้นแข็งครับ หมักเทนเดอร์กำจัดข้าวดีดนะครับ แต่ก่อนนะผมเยอะนะครับ ข้าวดีด ตอนนี้บางตาไปแล้วครับ ใช้ประจำประจำเดี๋ยวข้าวดีดก็จะหายลดน้อยลงไปเรื่อยๆครับ ข้อดีอยู่อย่างปุ๋ยใบหยก หว่านแล้ว ผักปอดนาจะไม่โตนะครับ รากจะแดง โตไม่ทันข้าวครับ และก็จะหายไปเลยครับ ครับเขียวสุดลูกหูลูกตานะครับ พี่น้องชาวนาต้องลองเปิดใช้ เปิดใจใช้อยู่นะครับ ว่าดีอย่างไร จะประหยัดต้นทุนไปในตัวครับ ไว้มาดูตอน เริ่มออกรวงนะครับ ผมจะมาถ่ายให้ดูใหม่ครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับช่วยติดตาม ผลงาน ของปุ๋ยกิ่งทองใบหยกนะครับ สวัสดีครับ